ก้มลงหมอบกราบกลางหว่างขาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ กลับมาอยู่กับดิฉันนะคะ CRboss Stark กับเกม Overwatch ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาทำการเปิด loot box ค่ะคุณผู้ชมค่ะ มีความตื่นเต้นมาก เพราะ loot box ของฮาโลวีนยังไม่เคยเปิดไปเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตอนนี้ดิฉันมี loot box ทั้งหมด 39 กล่องนะคะ แต่ไม่ใช่ของฮาโลวีนทั้งหมดค่ะคุณผู้ชมแบ่งได้ดังนี้นะคะ ก็ถ้าเป็นกล่องธรรมดาเนี่ยจะมีอยู่ 21 กล่องค่ะ ก็คือดิฉันสะสมมาตั้งแต่แรกอะค่ะคุณผู้ชมค่ะจากการ up level นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เปิดเนาะส่วนเซตฮาโลวีนเนี่ยมาได้ทีหลังค่ะ ตอนนี้มีทั้งหมด 18 กล่องเหมือนกันนะคะ ได้มาจากการ up level เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ต้อง finger cross เลยคุณผู้ชม ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ ทุกคนค่ะจะเริ่มเปิดแล้วนะคะ มีความตื่นเต้นสูงสุดโอ๊ยหายใจเข้าหายใจออกก่อนค่ะ อันนี้จะเป็นกล่องแรกสำหรับฮาโลวีนเลยนะคะคุณผู้ชม เริ่มค่ะ มาค่ะภาวนา <laughs> สีฟ้า2นะคะ ได้อยู่คุณผู้ชมตายแล้ว อีแม่รัสเซียออกรัวๆนะคะ Victory Pose ค่ะคุณผู้ชม มาพร้อมกับ Voice Line นะคะ
Never forget the fallen.
โอ้ตายแล้ว Never forget the foreign นะคะ คือดิฉันว่านางทำดีนะคุณผู้ชม ถ้าอันไหนเป็นของฮาโลวีนน่ะ นางจะขึ้นเป็นพระจันทร์แบบนี้ค่ะ เราจะได้แบบสังเกตง่ายเลยเนาะ โอเคค่ะ กล่องต่อมานะคะ อุ๊ยตื่นเต้นคุณผู้ชมขอของดีเถอะ สาธุ สาธุ มาค่ะลูก มา สีม่วงนะคะ ได้อยู่ ได้มาเป็นเงิน <laughs> ก็โอเคแหละมั้ง โอ๊ยตายแล้ว อย่างน้อยก็เอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าได้เนาะ อันนี้ยายอนานะคะ Victory Pose ค่ะ เอาเลยค่ะ ท่านั่งนะคะ เฮ้ย สเปรย์อันนี้เก๋เนาะคุณผู้ชม เป็นรูปเขี้ยวนะคะ มีความเขี้ยวเอ็ดเวิร์ดมากเลยอะ ต่อมาค่ะ ของดี ของดี <laughs> เอ้ย อุ้ย คุณผู้ชม <laughs> โอ๊ย โอ้ย คุณผู้ชม แป๊บหนึ่งค่ะ ดีใจแบบ คุณผู้ชมดิฉันพูดไม่ออกอ่ะ คือมันสุดติ่งกระดิ่งแมวพระราม8พระราม9สะพานโค้ง360องศามาก คุณผู้ชม อีแม่เมอร์ซี่ โอ้ยตายแล้วจะเป็นลม แล้วเมอร์ซี่คือตัวที่ดิฉันอยากได้ที่สุดของฮาโลวีนค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เฮ้ย สวยมาก คุณผู้ชมค่ะ นี่คือฟินแล้วค่ะบอกเลย อ้ายอีแม่ <laughs> โอเคค่ะ มากล่องต่อไปเลยนะคะหุยแต่ฟินมากคุณผู้ชม คือไม่คิดว่าจะได้ด้วยนะโอ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าถ้าไม่ได้ดิฉันต้องสะสมเงินถึง 3,000 เพื่อซื้อ ซึ่งแหกมากบอกเลย ตายแล้วตอนนี้นะคะเลิศมากค่ะ เรามีฮาโลวีน box set ใช่ไหมคะคุณผู้ชม 18 กล่องเนาะ อันนี้เราได้มา 1 ทองแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ โอเคค่ะ เปิดต่อเลยค่ะ ของดีมาต่อลูก finger cross finger cross สีม่วงมานะคะ เฮ้ย คุณผู้ชมโคตรฟินบอกเลย บาสเตียนฮาโลวีนนะคะ เฮ้ย คุณผู้ชมคือมันฟินมากค่ะ ตายแล้วตายแล้ว อันนี้สเปรย์นะคะ เฮ้ยเลิศอยู่เลิศอยู่ คุณผู้ชม <laughs> ดวงมาค่ะ ดวงมาสาธุมาอีก สีม่วงนะคะ โอ้ <laughs> คุณผู้ชม ไม่มีอะไรจะพูดแล้วคือฟินมาก คือมันออกรัวๆเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เฮ้ย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว วันนี้ดวงมามากคุณผู้ชม ต่อเลยนะคะ กรี๊ดจนเจ็บคอมากอ่ะว้ายคุณผู้ชม <laughs> หู คุณผู้ชมดิฉันต้องโดนเกลียดแน่เลยเซ็ต skin ฮาโลวีนออกรัวมาก อันนี้2ทองแล้วนะคะ เพิ่งเปิดได้ไม่กี่กล่องเองอะ คุณผู้ชมคือแบบ ตายละ มากับดวงจริงๆค่ะวันนี้ ฟินแบบ finale สุดๆ คุณผู้ชมค่ะ เปิดต่อเลยนะคะ มาค่ะ สีฟ้า3นะคะ เฮ้ย Victory Pose ฟ้าล้านสวยเวอร์ คุณผู้ชมค่ะดิฉันแบบ <laughs> อิจฉาไหมล่ะคะ รัวมาก รัวแบบรัวจริงๆ ต่อเลย ต่อเลย มาค่ะ สีฟ้านะคะ ตามนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเป็นไวท์ไลน์นะคะ ใส่เลยค่ะไวท์ไลน์นะคะ เฮ้ย ตายแล้ว มาต่อเลยค่ะ ขออีก ขออีก ขอบคุณมาก มาอีก สีม่วงนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย ไฮไลท์ เรายังไม่มีไฮไลท์ของแม่เมอร์ซี่เลยคุณผู้ชม ตายแล้ว finale มากค่ะวันนี้นะคะ Victory Pose ของ junkrat ก็เลิศ อุ๊ย ตายแล้วป่าหล่อมากค่ะ สเปรย์นะคะ คุณผู้ชม มีความสุขมากอ่ะ เป็นการเปิด loot box ที่ฟินจริงๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มาต่อเลยนะคะ มาไหม สีฟ้ามานะคะ คุณผู้ชม เป็น Victory Pose ของเซนยัตต้านะคะ มีอะไรอีก ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เปิดต่อเลยค่ะ อุ๊ย ตายแล้วหัวใจเต้นแรงมากเนี่ย โอ้ สีม่วงนะคะ เฮ้ย <laughs> คุณผู้ชม finale สุดชีวิต ตายแล้วคือแบบมันเลิศอะไรขนาดนี้คะคุณผู้ชมค่ะ skin ฮาโลวีนนี้ออกรัวมากเลยนะ เฮ้ยสาธุสาธุจริงๆค่ะคุณผู้ชม โอเคค่ะถือว่าวันนี้ดวงค่อนข้างมาเลยแหละอ่ะเปิดต่อเลยนะคะมาอีกมาอีกสีฟ้านะคะ อันนี้มีอะไรบ้างเฮ้ยตายแล้วสวยมากเลยคุณผู้ชมไอเนี้ยสเปรย์นะคะ Never Die ค่ะ เก๋เนาะอันนี้เป็น Player Icon ของอาณานะคะมีความสวยอยู่อ่ะลองใส่ดู เปิดต่อเลยค่ะขออีกขออีกแต่ตอนนี้คือฟินมาก สีม่วงมาอีก ได้มาเป็นเงินนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ได้ Victory Pose ของเกนจิค่ะ เห็นไหม Victory Pose นางเท่มากอ่ะมีมังกรบินรอบนะคะ โอ้ดีงามมากคุณผู้ชม ดวงมาค่ะดวงมามาอีกสีม่วงนะคะ ได้เป็นไฮไลท์ของฮันโซไม่มีเหมือนกัน ป่าหล่อมาก <laughs> ใจละลายค่ะคุณผู้ชมค่ะมีความใจละลายซาซ่าเลยนะคะ โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะตอนนี้นะคะเปิดต่อค่ะเหลืออีก4กล่องสีทองมาอีกสักนิดมา ได้สีฟ้านะคะมา1ค่ะเฮ้ยวินตันน่ารักเนาะคุณผู้ชม Trick or Treat นะคะเป็นสเปรย์แบบนางย้อนกลับไปสมัยนางเป็นเด็กไง มีความเก๋จังเลยอ่ะคุณผู้ชมค่ะเหลืออีก3กล่องนะคะยังพอลุ้นทองได้ค่ะเอาเลยค่ะมาค่ะ ลุ้นลุ้นลุ้นมาไหมสีฟ้านะคะ ได้อะไรเอ่ย หุยดีว่าสเปรย์น่ารักมาก คือสมัยนางยังเป็นเด็กหัวโปกนะคะคุณผู้ชม <laughs> นางคงแบบอยากขี่หุ่นยนต์น่ะเราไม่มีไงก็เลยเอากล่องมาทำเก๋จังเลยเธออีดีว่านะคะมีความเจ้าหญิงมาก ต่อมาค่ะต่อมาเลยต่อมาเลยออกอีกไหม <laughs> โอ้ยคุณผู้ชม ฟินมากอีหอย ดิฉันต้องโดนเกลียดแน่นอนค่ะ เฮ้ย finale มากนี่คือ3ทองนี่คือฟินมากแล้วค่ะแล้วเป็น skin ฮาโลวีนที่ไม่ซ้ำเลยคือดิฉันไปดูของคนอื่นอ่ะบางคนซ้ำเยอะมากซ้ำจนแบบดิฉันน้ำตาไหลแทนอ่ะคุณผู้ชม แต่ของเราคือไม่ซ้ำเลยที่เป็น skin ฮาโลวีนอ่ะคุณผู้ชมค่ะ เฮ้ยตายแล้วมากับดวงจริงๆเหลืออีกกล่องหนึ่งนะคะมาค่ะ สีฟ้า2นะคะ คุณผู้ชมขาบอกเลย พอใจมาก โอเคค่ะสำหรับเซตฮาโลวีนหมดไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการเปิด loot box กล่องธรรมดากันค่ะ ทำการเปิด loot box กล่องธรรมดาต่อเลยนะคะหวังว่าดวงยังคงไม่หมดนะแต่ฮาโลวีนคือฟินมากจริงๆคุณผู้ชมค่ะ มีความสุขแบบประทับใจค่ะบอกเลย แล้วที่สำคัญคือไม่ได้ซื้อไง <laughs> ได้มาจากการ up level ล้วนๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เปิดต่อเลยนะคะ เมื่อกี้ไม่มีอะไรค่ะ สีฟ้ามานะคะ เฮ้ยอะไรอ่ะ skin D.Va หรอ ตายแล้วสีนี้ไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ยคุณผู้ชม ไม่เคยเข้าไปดูสีนี้เลยค่ะ กล่องต่อมาเลยค่ะ ดวงอย่าเพิ่งหมดนะ มาอีกมาอีกมาอีก สีฟ้าหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้ซ้ำบานเบอะเลยค่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราไม่หวังแล้วเพราะเมื่อกี้ฟินกับฮาโลวีนจริงๆ สีฟ้ามาหนึ่งนะคะ ก็ซ้ำบานเบอะมากคุณผู้ชมอีหอยตบสัก3 ล้านที ต่อเลยจ้า สีม่วงสอง ได้ไหมได้อยู่ อันนี้ค่อนข้างซ้ำนะคะ อันนี้เป็น skin ของป่าลายฮาร์ทค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วเราได้เงินมาเนาะตอนนี้มีเงินทั้งหมด 1,060 เหรียญแล้วนะคะ น่าจะเอาไปซื้อ skin อะไรสักอย่างได้อีกอันนึงอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูนะคะ ต่อมาค่ะ เปิดต่อเลย อะไรดีอะไรดี สีฟ้าสองนะคะ มีอะไรบ้าง skin ของป่านะคะ สีดำเท่เนาะอันนี้เรายังไม่มีค่ะไม่ซ้ำนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อันต่อมาเลยจ้า Finger Cross ต่อ สีฟ้าหนึ่งนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ไม่มีอะไรค่ะ เปิดต่อเลยค่ะ อันนี้เราเปิด loot box ธรรมดาเหมือนไม่ได้หวังเลยนะคุณผู้ชม เพราะว่าเราไปฟินกับฮาโลวีนหมดแล้วไง เฮ้ยไฮไลท์หรอ อันใหม่นะคะ อันนี้เรายังไม่มีทีของดีว่า ตอนนี้รู้สึกเรามีไฮไลท์ดีว่าครบ3อันแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้ก็เก๋เนาะ มีแบบเด้งออกมาจากหุ่นอะไรแบบนี้ค่ะ มาต่อเลยจ้า สวยๆสีฟ้าหนึ่งนะคะ ซ้ำบานค่ะ ซ้ำหอยแหกมาก <laughs> ต่อเลยค่ะ ต่อเลย อุ๊ย สีทอง ได้มาเป็นเงินยังดีนะคุณผู้ชม เราไม่หวังด้วยนะว่าทองจะออกอะเอาจริงๆเมื่อกี้อะตายแล้ว finale มากค่ะ ต่อมาเลยจ้า ขออีก ขออีกหุยอ้ายทองนะคะ แต่ว่าอันนี้ซ้ำคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรา finale ไปแล้วไงหุยแต่เอาจริงๆ ถ้าได้ทองเป็นชุดอื่นก็ยังดีเนาะคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้าสรุปทั้งหมดนะคุณผู้ชม จากทั้งหมดแบบรวมกันเลยนะ มันมี 39 กล่องใช่ไหมเท่ากับเราได้ทองไป 5 ทองแล้วนะ ซึ่งถือว่ามันเกินคุ้มนะคุณผู้ชม 39 กล่อง 5 ทองอะ่ะ เพราะว่าปกติดิฉันจะตีว่า 10 กล่อง 1 ทองไงอันนี้คือเกินคุ้มแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าได้อีกหลังจากนี้ก็คือเป็นแบบผลประโยชน์แล้วค่ะ ถือว่ามีความดีงามสูงสุดมาก สีฟ้า2นะคะ อะไรเอ่ย ค่อนข้างซ้ำค่ะ เปิดต่อเลยอย่าได้แคร์นะคะ มาค่ะ สีฟ้าหนึ่ง อันนี้ก็ซ้ำนะคะไว้ลายของสิริโสภาอ๋อ Impressive นะคะ ไม่มีทีค่ะใส่เลย Open ต่อเลยจ้า ยัง finger cross ต่อไป ยังหวังนะคะ เอ้ย ไหนบอกว่าไม่หวัง <laughs> เฮ้ย ชุดนี้ฟ้าล้านแบบมีความมรกตเนาะคุณผู้ชม สีเขียวแมลงทับมากอะใส่ค่ะชอบ กล่องต่อมาเลยค่ะ มาอีกมาอีกหุยอ้ายคุณผู้ชม อุ้ยแต่เสียดายซ้ำเนาะ แต่ฟินค่ะ แต่ฟินจริงนี่คือ6ทองแล้วนะจากทั้งหมด คุณผู้ชมค่ะมันค่อนข้างเกินคาดแล้วแหละ ทองออกแหกมาก ต่อมาค่ะ สีม่วง ได้อะไรเอ่ย เฮ้ย ไฮไลท์เซนยาต้าแต่ซ้ำเสียดายเนาะ อันนี้ skin วีโดนะคะ แต่เรามีแบบเก๋แล้วคุณผู้ชม อ่ะ มาดูไฮไลท์กันนะคะ อันนี้ซ้ำค่ะ เรามีแล้วคุณผู้ชมค่ะ เปิดต่อเลยค่ะ มาอีก มาอีก สีฟ้านะคะ ตายแล้วอนักสุนมุนสูงสุด <laughs> มีความอนักสุนมุนมากคุณผู้ชมค่ะ เหลืออีกนิดเดียวแล้วค่ะ เปิดต่อเลย ยาวๆ สีฟ้า2ได้อะไรเอ่ย ได้แบบซ้ำๆนะคะ เปิดต่อเลยค่ะ อย่าได้แคร์ค่ะ มาค่ะ สีม่วงออก อะไรอ่ะ ซ้ำนะคะ นึกว่าจะไม่ซ้ำเป็น emote ของเทรเซอร์เนาะ โอเคค่ะ คุณผู้ชม เหลืออีก2กล่อง ต่อจ้ะ สีม่วงมานะคะ ยังดวงดีอยู่ ไฮไลท์หรอ อ๋อ emote ค่ะ คุณผู้ชม โอเคค่ะ เท่มาก มีการกรีดนิ้วตัวเองเพื่ออีหอย <laughs> บาดนิ้วตัวเองไปนั่นน่ะ อีเคนจิ อีบ้า ทำอะไรก็ไม่รู้ กล่องสุดท้ายค่ะมาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มาไหม สีฟ้านะคะ ตามนี้ค่ะ คุณผู้ชม เฮ้ย สเปรย์ฮันโซเท่เนาะ มีความพริ้วสลวยซันซิลมาก โอเคค่ะ คุณผู้ชมสำหรับวันนี้ถือว่าฟินแล้วนะ คือมันไปฟินกับฮาโลวีนจริงๆค่ะ คุณผู้ชม รู้สึกว่าสรุปทั้งหมดนะคะ จาก 39 กล่องเราได้ 6 ทอง ฟินมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าดิฉันเนี่ยจะซื้อ skin ให้ใครต่อเนาะ คุณผู้ชมค่ะ ดิฉันตัดสินใจได้แล้วนะคะ ว่าจะซื้อเสื้อให้ใครค่ะ คนคนนั้นต้องเป็นแม่สิริโสภาแน่นอนนะคะ แล้วราคาแค่ 750 เองคุณผู้ชมค่ะ มันเป็น skin สีม่วงไง ทำการ unlock เลยนะคะ yes ค่ะ และสวมใส่ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เลิศมีความแวมไพร์ แล้วอีแม่เซ็กซี่มากคุณผู้ชมดูสิคะ อุ้ยตายแล้วไม่รู้จะเว้าไปถึงไหนนะคะ <laughs> เว้าเกือบจะถึงนมแล้วคุณผู้ชมค่ะ อีหอย เดี๋ยวมาดูคู่กับ emote นั่งนะคะ นี่ มีความแบบแวมไพร์มากคุณผู้ชม นั่งรอเอ็ดเวิร์ดกลับบ้านนะคะ ประมาณว่าเราเป็นเบลล่าค่ะคุณผู้ชม ตายแล้วนางสวยอยู่เนาะไหนลองดูคู่กับไฮไลท์ซิ มีการเต้นเบาๆนะคะ อีแม่กล้องเบี้ยวก็มาค่ะคุณผู้ชม ดีงามพระราม8จริงๆเลยค่ะ ตายแล้ว วันนี้ถือว่าฟินกันไปมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับการเปิดกล่องเนาะ ตอนนี้รู้สึกว่าดิฉันมีเงินทั้งหมด 1,880 เหรียญนะคะ ซึ่งจะขอเก็บเอาไว้ก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ เผื่อเอาไว้ตัดสินใจในคราวต่อไปเนาะว่าจะซื้ออะไรนะคะ ดังนั้นสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกด Like Share และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ